E-FARM LAMPHUN E-FARM LAMPHUN นะครับ มี FC แล้วก็หลายคนถามมาว่าช่วงนี้ยังคั้นน้ำอ้อยขายอยู่หรือเปล่า น้ำอ้อยคั้นสดของ E-FARM ก็ยังคงทำตามปกตินะครับ ตามร้านค้าต่างๆนะครับ ที่เป็นจุดจำหน่าย จุดเสิร์ฟความหวานสดชื่นให้กับทุกคน ยังคงเดิมนะครับ ทุกร้านที่เคยนำเสนอไป E-FARM LAMPHUN ก็ยังคงคั้นน้ำอ้อยไปวางตามจุดต่างๆนะฮะ หลายคนบอกว่าอยากมาทานที่ E-FARM ใจเย็นๆนะครับ ยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวถึงเวลาแล้วก็จะประกาศบอกกล่าวให้ทุกคนได้มาชิมกันที่ E-FARM นะฮะ เจ้าของฟาร์มและฟาร์มยังไม่พร้อมต้อนรับนะจ๊ะ วันนี้นะครับเราจะมาลองคั้นน้ำอ้อยตามแบบฉบับของคนอินเดียที่เขาทานกัน เราเห็นในโซเชียลก็เลยลองอยากทำนะครับ เขาจะใส่มะนาวด้วยนะฮะ ใส่สะระแหน่หรือว่ามิ้นท์นะฮะ ใส่เกลือด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำกันดูเนาะ เราเตรียมอ้อยไว้แล้ว นี่เลยนะครับ เราจะเอามะนาวใส่เข้าไปตรงกึ่งกลางนะครับ แล้วก็มิ้นท์ใส่เข้าไปด้วย พร้อมกับเกลือโรยเข้าไป เดี๋ยวเราจะเอาใส่ในเครื่องอีดนะฮะ เครื่องอีด นี่เลย ใส่เข้าไปในเครื่องอีดนะครับ เรียบร้อย ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ได้แล้วนะครับ น้ำอ้อยคั้นสด ผสมมะนาวและมิ้นท์ เกลือ สีสันสวยงาม เพราะว่าคั้นสดๆ จากน้ำอ้อยของเรานะครับ ที่ E-FARM มาชิมนะครับ น้ำอ้อยคั้นสด ผสมมิ้นท์แล้วก็มะนาว เกลือ ไม่เบา คนอินเดียนี่เขาเจ๋งจริงๆนะครับ สรรหาทาน อร่อยจริงๆนะครับ น้ำอ้อยคั้นสด มิ้นท์ผสมมะนาว อร่อยจริง สุดยอด คอนเฟิร์ม เหมาะขนาด